สวัสดีค่ะแอดโป้ย
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่
แอด
LisaWay นะครับ
อันนี้เป็นการสัมภาษณ์สดนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้อยู่ด้วยกันค่ะทุกคนแยกย้ายกันอยู่
โอ้ตื่นเต้นเลยอ่ะถึงถึงกับต้องโทรสายตรงกันเลยนะฮะทุกคน
ถึงขั้นต้องเจรจา เพราะว่านี่มันเป็นเรื่องใหญ่ระดับพระกาฬ
มันเป็นเรื่องใหญ่นะสิแอดกิฟ
เออ มันยังไงอะ
จะบอกทุกคนว่าไม่ต้องรอแล้ว Walking Dead อ่ะไม่ต้องรอละ คือจะบอกว่า Walking Dead อ่ะมันมันช้าไงมันหงุดหงิดแล้วไง
กะแล้วกะแล้ว มันเล็กไปละ Walking Dead แอดโป้ย
ไม่แต่ก็ยังมีความหวังกับ
ล่าสุด
Walking Dead อยู่นะ
พอเถอะ เพราะอันเนี้ยที่แอดโป้ยคาดหวังอะ Walking Dead นั่นมันจะเป็นซอมบี้ใช่ป่ะ แต่ว่าอันเนี้ยมันจะเป็นเรื่องราวแบบผีๆ
ใช่
อาจจะได้เห็นความเชื่อแบบไทย
ได้ข่าวว่า ได้ข่าวว่าเป็นของ เอช บี โอ เลยเหรอแอดกิฟ
ๆ ของ เอช บี โอ คำถามแรกตอนนี้
เราต้องเสียตังค์สมัคร เอชบี
เออ
โอ กันอีกแล้วใช่ไหม
นั่นแหละที่จะถามเนี่ย ดูยังไงก่อน
เราต้องสมัครแน่นอนนะฮะ
ต้องสมัครอีกแล้วนะ แต่ถามว่าจะดูไหมก็คือต้องดูนะทุกคน เพราะว่าน้องเนี่ยไปเล่นซีรีส์ที่ดังระดับโลกอีกหนึ่งเรื่องนะ The White Lotus ซีซั่นสาม
อืม
เอ๊ะอันนี้มันใช่ที่อยู่
อันนี้คล้ายๆกับไอ้นี่ป่ะแอดกิฟคล้ายๆกับ
ฮะ
The White Big C ไหม
เออ เออ ก็คือของน่าจะมีขายเยอะเท่ากันแหละ
อ๋อไม่ใช
เพียงแต่เวลาเปิด่ ปิดอาจจะไม่เหมือนกัน
อ๋อไม่ใช่ อันนี้คือซีรีส์นะฮะ ชื่อว่า The White Lotus เนอะก็เป็นซีรีส์ชื่อดังเลยแอดกิฟ
แอด แอดโป้รู้หรือเปล่าว่าเขาได้รางวัลการันตีรางวัลแกรมมี่นะ เอ้ยไม่ใช่แกรมมี่นั่นมันเพลง รางวัลเอ็ม
แกมมี่เล่นเพลงแอดกิฟ
เออ รางวัลเอมมี่ แล้วก็โกลเด้นโกลบ คือแบบทุก ซีซั่นเขาเนี่ยมันปังมาก
Golden Globe
เพราะว่ามันเป็นเรื่องแบบเสียดสีแบบตลกร้าย จิ๊ดจ๊าดจิ๊ดจ๊าดอย่างนั้นเลยอ่ะ
อื มเห็นเขาว่ามีมามากกว่าสามซีซั่นแล้วนี่เรื่องนี้
เออ ใช่ แล้วคราวเนี้ยตอนแรกที่เขาอุบไว้ เขาก็แบบ เฮ้ย ซีซั่นล่าสุดอะจะถ่ายที่ไหน เขาก็ยังไม่เฉลยใช่ป่ะ
อ่า
จนล่าสุดมันมีข่าวว่า
อ่า
เฮ้ย จะถ่ายที่ไทย
เอ้า
เฮ้ย แล้วมันยังไงล่ะครับลุง
ก็คือเราจะได้เห็นน้องบินกลับมาถ่ายทำซีรีส์เรื่องนี้ที่ไทย
แล้วรู้ยังไงว่าน้องไม่ได้อยู่ไทยตอนนี้ล่ะคะ
อุ๊ย โอ้โห
อ่าเอาแล้วไง
ระดับนินจาน้อยด้วย ตอบไม่ได้เลย
ใช่ ซึ่งเขาบอกว่าถ่ายทำเนี่ยจะมีทั้งกรุงเทพใช่ไหม
อ่า
ภูเก็ต สมุย
ภูเก็ต
แล้วก็ตอนแรกที่มีข่าวลือว่าจะมีทางภาคเหนือด้วย
อืม
แต่ไม่แน่ใจว่ายังจะยังไปหรือเปล่า
อันนี้ถ้าไปถ่ายทำภูเก็ตเนี่ยจะเห็นน้องใส่ชุดว่ายน้ำหรือเปล่าแอดกิฟ
แต่โรงแรม เออ เธอ ไม่ ไม่เห็น
อ้าว
เห็นน้องใส่ชุดบ้าบ่ายะหยา
ทำไมล่ะ <laughs> โอ้โห
<chuckles> ก็คือห่วงไง จะปิดให้มิดเลยตั้งแต่คอลงมาถึงเข่าเลยอะ
อื มแต่บอกว่าอันนี้เซอร์ไพรส์จริงนะเป็นเป็นข่าวที่ไม่คิดว่าจะได้ยินเลยจริงๆอ่ะเพราะว่าตอนแรกหวังเดียวที่ตั้งไว้อะคือ
งง
Walking Dead
ก็ยังคงอืม
แล้วก็ไม่คิดว่าจะมีแบบเซอร์ไพรส์ออกมาว่าน้องจะเล่นซีรีส์แล้วซึ่งเป็นซีรีส์ภาคต่อที่เป็นเรื่องดังด้วยไง
เอาอันนี้ยอมรับก่อนนะ จริงๆเลยว่าเคยได้ยินชื่อแต่ไม่เคยดู แอดเปิลเคยดูปะ
The White Lotus เหรอ
เออ
ไม่เคยดูแต่รู้ว่าซีรีส์เขาค่อนข้างจะเหมือนเคยอ่านคอมเมนต์ว่ามันดีอ่ะมันเลยมีแบบหลายซีซั่นอะไรแบบนี้
อ่ะใช่ได้ยินอย่างนั้นเหมือนกันนะคะ
ใช่แต่แต่ไม่เคยดูฮะ
ซึ่งก็ต้อง ซึ่งก็ต้องบอกก่อนว่าฉากหลังที่มันชื่อ The White Lotus เนี่ยมันจะเป็นแบบที่มาของโรงแรมหรูโรงแรมหรูทุกที่ที่เขาไปถ่ายทำเนี่ยจะใช้ชื่อว่า The White Lotus
คือมันเป็นหนังแนวซีรีส์เกี่ยวกับผีใช่ไหมอันเนี้ย
แต่ว่า
The White Lotus เนี่ย
ไม่ แล้วแต่แล้วแต่เพราะว่าอย่างภาคแรกเนี่ยเขาจะเป็นเรื่องเสียดสีเกี่ยวกับเรื่องเงินทองนู่นนี่นั่น
อื มแล้วแอดกิฟบอกว่ามันมีเกี่ยวกับผี
ภาคสองเกี่ยวกับ ใช่แต่ว่าภาคสามล่าสุดที่น้องเล่นเนี่ยเขาจะทำเป็นแนวแบบผีๆเป็นความเชื่อเพราะเขาเหมือนมาถ่ายทำทางเอเชียไงนึกออกปะ
อ๋อ อ๋อเพราะว่าธีมเอเชียมันให้เกี่ยวกับเรื่องผีเนาะ
เออ ธีมเอเชีย ใช่แล้วก็โรงแรมที่ถ่ายทำมันก็ต้องหรูสมชื่อกับแบบพล็อตเรื่องมันต้องแบบเหตุเกิดในโรงแรมหรูนึกออกไหม
อื
เหมือนใครฆ่าคุณปู่อะไรประมาณนั้นปะ
ม อ๋อคล้ายๆ Knives Out
เออ แต่อันนี้ก็คือแบบเขาถ่ายที่ Four Seasons
โอ้หรูเลยนี่
หรูมาก
โอ
อื้
เรานี่ได้แค่เดินผ่านนะเข้าไม่ได้
ม อืมเราอยู่ซีซั่นเดียวหน้าร้อนนี่ล่ะ
<laughs>
นะซึ่งตอนนี้แบบ
โอ้เป็นเป็นเป็นข่าวใหญ่จริงๆโอ้ตื่นเต้นจริง
โอ้โหข่าวใหญ่ข่าวใหญ่แล้วก็ตื่นเต้นมากเพราะว่าเขาใช้ชื่อนามนักแสดงว่าลาลิสามโนบาลเลย
ๆโอ้ยชื่อจริงนามสกุลจริงไปเลย
โคตรปังนะแอดบอยขนลุกไม่หยุดแล้วอะ
นี่ไม่ไม่รู้ว่าแอลราวเป็นสปอนเซอร์ด้วยหรือเปล่านะเรื่องนี้เนี่ยภาคนี้เนี่ย
ขอโทษนะคะก็ต้องเซ็นสัญญาในนามอลาวหรือเปล่า
โอ้ย
ถูกไหมเพราะว่าน้องไม่ได้เป็นค่ายแล้วจ้า
คือเปิดบริษัทมาถึงปุ๊บงานแรกคือซีรีส์ระดับโลกเลยเหรอโอ้โห
โอ๊ย โอ๊ย ไม่อืม
ชื่อ
มีอะไรที่น้องทำไม่ได้อีกไหมอะ
ชื่อนี้นี่แบบ ชื่อนี้นี่ไม่ธรรมดาจริงๆอ่ะโอ้โห
โอ้โห จมไม่ลงอะลิฟต์ลิฟต์กดยังไม่ยอมลงให้อะขึ้นอย่างเดียวอะ
โอ้ยสุดจริงๆอ่ะอ่ะอ่ะคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันแอดกิฟตื่นเต้นจริงๆเดี๋ยวกลับไปหาข้อมูลเพิ่มเติมแล้วมาว่ากันใหม่คลิปหน้าดีกว่า
เออ สัญญาได้ไหมว่าจะเป็นคนออกค่า เอช บี โอ
ได้ยอมจ่ายเลยอันเนี้ย
โอ้ยแรงมากชำระหนี้ก่อนไหมค่อยไปจ่ายค่า เอช บี โอ อ่ะ
ไม่เป็นไรต้องจ่ายก่อนไปกู้มาจ่าย
หืมชำระหนี้ก่อนไหม อ๋อ
เอช บี โอ ก่อน
เออโอเคโอเคเดี๋ยวไปทวงกันนอกรอบดีกว่าสงสาร
อ่า
แฟนๆที่ฟังอยู่เนาะ
ส่วนแฟนๆที่ยังรอ Walking Dead ก็รอต่อไปก่อนนะฮะ
โอ้ยตื่นเต้นอะ
อ่าคือ คือดูอันนี้ไปก่อนแต่ Walking Dead ก็ยังมีหวังอยู่เพราะว่าบทที่เขาวิเคราะห์ใน Walking Dead น้องเท่มากอยากเห็นจริง
ยังมีหวังอีกเหรอ
ๆไว้ต้องมีแอดกิฟเผลอๆอาจจะมีตุ้มตามออกมารอไปก่อนอันนี้เรายังไม่คิดเลยว่าจะมี
โอ้ย
The White Lotus ออกมา
ก็คือแบบจบเรื่องนี้ปุ๊บต่อเลยประกาศตัวเล่น Walking Dead แรงไม่ไหว
ใช่เป็นไปได้หมดอ่ะ
อุ๊ยอยากรู้ว่าน้องจะรับบทอะไรน้องจะสวยหรือเปล่า
น้องไม่ธรรมดาอยู่แล้ว
น้องจะเป็นยังไงน้องจะแต่งตัวยังไงสมบทบาทตื่นเต้นไปหมดอะตอนเนี้ย
เออตื่นเต้นจริงๆโอ้ยไม่ไหวแล้วอยากดูแล้ว
อยากดูอยากดูคันไม้คันมือแค่นี้นะแอดโป้ยวางสายก่อนดีกว่า
ได้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนสวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บ